ผลไม้ที่จะพาไปชิมนะคะเป็นมะม่วง
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็คือมะม่วงหงจู เขาบอกว่ามะม่วงหงจูเนี่ยลูกโตโตนะหนักเกือบสองกิโลอ่ะ แล้วก็ใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ นี่ อู้
อันนี้คือมะม่วงนะ
มะม่วงเหรอคะ
หนักมาก ถูกต้องค่ะพี่ชัญญาค่ะ
ว้าวมาก
มะม่วงหงจูลูกใหญ่เกือบเท่าหน้าแน่
ค่ะ โอ้โห
นี่ พอนำมาชั่งน้ำหนักแบบนี้นะคะ ลูกเดียวหนักกว่าหนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะเขาบอกว่ามะม่วงพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์มาจากไต้หวันค่ะปลูกที่สวนตั้งวิชัยในตำบลไร่ใหม่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
คุณชัยวัฒน์เนี่ยเจ้าของสวนเขาบอกว่าปลูกมะม่วงทั้งพันธุ์ไทยแล้วก็พันธุ์ต่างประเทศมาเยอะแยะแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมะม่วงมันเดือนเก้าขายดีในประเทศ ส่วนต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมะม่วงน้ำดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ น้ำดอกไม้นี่ดังมากอืม
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเป็นไงล่ะ พอเจอโควิดทำให้กำลังซื้อในประเทศเนี่ยต่ำมากเลย แล้วก็ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการติดผลด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาก็เลยนำมะม่วงพันธุ์หงจูเนี่ยหรือว่าพันธุ์ไข่มุกแดงจากไต้หวันมาต่อยอดกิ่งพันธุ์กับมะม่วงมันเดือนเก้า
อ
เขาบอกว่าปลูกืมาแล้วนะคะสามปีพี่ชัญญาให้ผลดี
ม ลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ลูกใหญ่มากแล้วก็ลูกละกิโลกว่าๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ขายได้กิโลละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาท ตลาดหลักเนี่ยอยู่ที่มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะคะ
อ๋อ
ยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหขายดีมากเลย เพราะว่าสีด้วยสีแดงเขาบอกว่าเป็นมงคล
ค่ะ อ๋อ นี่สีมงคลใช่ไหมเออ
ถูกต้องนะคะ เหมาะสำหรับไหว้เจ้านั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของสวนพร้อมกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่ามะม่วงทุกวันนี้ทำยากกว่าแต่ก่อนเยอะครับ ออกดอกได้แต่ติดลูกยาก แล้วเจอภาวะยกตัวอย่างเช่นอากาศปีนี้ฝนชุกมาตลอดทั้งปีมีปัญหากับเกษตรกรที่ทำมะม่วง ก็เลยหาสายพันธุ์ที่ ตอบโจทย์นะครับ ตลาดชอบสีสวย ซึ่งมันก็จริงๆณปัจจุบันเนี้ยต้องไปจบที่สายพันธุ์ต่างประเทศ หลักเลยเนี่ยผมทำ อาร์ ทู อี ทู เป็นตัวส่งออกตัวหลักที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นมะม่วงเมืองหนาว เขาก็เลยไม่ค่อยตอบสนองกับการทำนอกฤดู ในบ้านเราทำยากนะครับ ก็เลยมาศึกษาดูสายพันธุ์ของไต้หวัน เขาตอบสนองกับสารที่เราราดให้ทำออกนอกฤดูได้ดี
ดูสิว่าลูกโตแค่ไหนเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคงเห็นแล้วล่ะลูกจะใหญ่เท่าหน้าคุณพี่เขาอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคนไทยจ๋าอย่าให้คนเมืองนอกเข้ามาชิมของดีของเราเลยกินเองเถอะค่ะ <laughs> นะคะอ่ะอ่ะมีนักท่องเที่ยวที่เขาไปชมแล้วว้าวเขาการันตีให้เราได้รู้กันนะ อย่างเช่นคุณพี่ท่านนี้คุณณัฐธิดาบุญสิริเธอบอกเธอว้าวมากตื่นตาตื่นใจมากไม่เคยเจอมะม่วงใหญ่เท่าหน้า ก็เลยต้องเก็บภาพนี้ไปแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ นี่ใหญ่เท่าหน้าจริงโอ้โหเริ่มเทิมเลยอะ
จริงใหญ่มากเลยอ่ะ หนัก
นี่นะคะ นอกจากมะม่วงพันธุ์หงจูแล้วที่เนี่ยเขายังมีมะม่วงพันธุ์ซานหลินจากไต้หวันด้วยนะคะ
ค่ะ
สีสันสวยงามถ้าเป็นซานหลินนี่ก็คือกลิ่นจะหอมรสหวานเหมาะกับการกินแบบสุกๆอย่างเงี้ยค่ะอ่ะคุณผู้ชมอยากไปชมสวนแล้วหรือยัง ถ้าอยากก็ไปสั่งซื้อติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์มีอยู่ในเพจปากท้องต้องรู้แล้วล่ะไปดูกันซะหน่อย
ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
นี
อืม่
โหย
น่ากินน่ะ
ลูกใหญ่ขนาดนี้ดีจังเลยจะได้กินให้หมดไปเลยใหญ่ๆแบบนี้แหละชอบ <laughs> ค่ะ
ค่ะ พักท้อง